กศน.อำเภอป่าติ้ว ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่อำเภอป่าติ้ว ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน FAN for Baby Model เชื่อว่าเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 5 ขวบ เป็นช่วงที่โครงสร้างสมองมีพัฒนาการสูงสุด และทำให้เด็กมีความสามารถในการเรียนรู้ จดจำได้ดี และเชื่อว่าหนังสือเป็นสื่อกลางที่สำคัญในการเสริมสร้างพัฒนาการเด็ก และการเรียนรู้ของเด็กร่วมกับผู้ปกครองและครอบครัว ตอนนี้ กศน.อำเภอป่าติ้ว ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ภายใต้ชื่อโครงการ พันวันมหัศจรรย์ส่งเสริมการอ่าน ซึ่งพบว่าเด็กติดสมาร์ทโฟน ส่งผลให้เด็กเกิดภาวะสมาธิสั้น และมีพฤติกรรมก้าวร้าว กศน.อำเภอป่าติ้ว จึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน FAN for Baby Model ขึ้น โดยมีองค์ประกอบดังนี้ Family หมายถึง ครอบครัวที่ช่วยส่งเสริมการอ่านให้กับเด็ก Activity หมายถึง รูปแบบกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่เหมาะสมกับเด็กอายุ 0-5 ปี ซึ่งส่งผลให้เด็กที่ร่วมกิจกรรมมีพัฒนาการดีขึ้น และ Network หมายถึง ภาคีเครือข่ายร่วมสนับสนุน หรือร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เป็นการจัดกิจกรรมระหว่าง กศน.อำเภอป่าติ้ว กับรพสต.ในทุกวันที่ 10 ของทุกเดือน ซึ่งเป็นวันที่เด็กช่วงอายุ 0-5 ปีต้องรับวัคซีน โดยมีกิจกรรมการเล่านิทาน กิจกรรมต่อบล็อกไม้ เพื่อเสริมพัฒนาการและกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ กิจกรรมบทบาทสมมุติ เพื่อฝึกประสบการณ์ให้เด็ก เพราะเชื่อมั่นว่าหนังสือจะเป็นสื่อกลางในการแก้ไขปัญหาเด็กติดสมาร์ทโฟนได้เป็นอย่างดี ซึ่งผลการดำเนินงานที่ผ่านมา กศน.อำเภอป่าติ้ว ได้ใช้หนังสือเป็นตัวช่วยในการเชื่อมโยงระหว่างผู้ปกครองและเด็ก ให้มีกิจกรรมร่วมกัน เช่น การอ่านหนังสือให้ลูกฟังก่อนนอน ขอแนะนำหนังสือที่ร่วมโครงการ ซึ่งแต่งโดยครูชีวันวิสาสะ ภายใต้การเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านของพวกเราชาวยโสธร จำนวน 9 ชื่อเรื่อง ดังนี้ ผลการดำเนินงานจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน พบว่าผู้ปกครองและเด็กมีการทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้น เช่น การอ่านนิทานให้ลูกฟังก่อนนอนเป็นประจำ มีทัศนคติที่ดีต่อการอ่าน มีทักษะการอ่านที่ดีขึ้น เด็กมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เช่น ไม่สนใจสมาร์ทโฟน เริ่มสนใจหนังสือ และเด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ความจำดีขึ้น กศน.อำเภอป่าติ้วเชื่อว่า การอ่านนิทานให้เด็กฟัง เปิดหนังสือภาพให้เด็กดู จะช่วยให้เด็กมีทักษะทางภาษา และกระตุ้นจินตนาการให้กับเด็ก หนังสือคือสื่อที่เสริมพัฒนาการของเด็กได้ดีที่สุด และหวังว่าในการขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยใช้กระบวนการ FAN for Baby Model ในครั้งนี้ จะช่วยให้เด็กเติบโตอย่างสมบูรณ์ สมวัย และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป